เพิ่งเริ่มตั้งครรภ์ไม่อยากกังวลฟังทางนี้จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย จากคลิปก่อนหน้าใช่ไหมคะ ได้ทำไปละว่า เอ้ย ถ้าเราเหมือนกับว่าเป็นคุณแม่มือใหม่กำลังตั้งครรภ์เนี่ย เราจะต้องมีความคิดอย่างแรกเลยคืออะไรนะคะ เราลองย้อนไปดูนะคะ คราวนี้มันก็จะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันอาจจะเป็นความผิดปกติ ก็เราอะไม่เคยตั้งท้องมาก่อนถูกไหมคะ เราก็คือจะมีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายในบางอย่างอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องพวกนี้ค่ะ เราไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราจัดการได้เกือบทุกอย่างแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจัดการไม่ได้จริงๆ ทักเข้ามาถามได้เลยค่ะ ว่าถ้าเรามีอาการประมาณแบบนี้เราควรต้องทำยังไงดี แต่เอาที่ common เลยก็คืออาการแพ้ท้องนะคะ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนะคะ บางคนก็เป็น บางคนก็ไม่เป็น เพราะอะไร เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เราอะค่ะ ปกติเรากินข้าวคนเดียวถูกไหมคะ กินเสร็จปุ๊บอาหารเข้าไปในร่างกายเรา อาหารมันก็ผ่านระบบย่อยอาหารของเราจนสุดท้ายเราก็เอาออกไป เอาของดีไปใช้ เอาของไม่ดีออกมาถูกไหมคะ แต่ประเด็นก็คือพอเรามีเด็กอยู่ในท้องอีกหนึ่งคนเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบพวกนี้มันจะช้าลง ช้าลงเพราะอะไร ช้าลงเพราะว่ามันเหมือนต้องกิน2คนไงคะ ต้องให้เวลามันหน่อย เขาจะต้องเลี้ยงทั้งตัวเราเองด้วย แล้วก็ต้องเลี้ยงทารกในครรภ์ด้วย เพราะฉะนั้นระบบย่อยอาหารทุกอย่างจะช้าลง ตั้งแต่เราเริ่มกินเข้าไปเนี่ย การบีบตัวของลำไส้ก็จะช้าลง แล้วอาการแสดงก็คือเราจะมีอาการท้องอืด หรือบางครั้งเราอาจจะมีอาการคลื่นไส้ รู้สึกอยากอาเจียน และเราก็จะรู้สึกโหอาหารมันจะไม่ค่อยย่อยตึงๆอยู่ในท้อง แล้วเราก็อยากจะอ้วก อยากจะผะอืดผะอมตลอดเวลา อันนี้ค่ะคืออาการแพ้ท้อง และเราเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โหมันไม่ไหวอะสิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือให้เราทยอยแบ่งกินค่ะ เราอะเคยกินมื้อเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมคะ ให้เราแบ่งกินมื้อละน้อยๆ แล้วก็ให้มันค่อยๆย่อยอะค่ะ ย่อยให้เรากิน แล้วก็ค่อยๆย่อย แล้วเราก็กินมื้อต่อไปทีละน้อยน้อยน้อย อาจจะแบ่งเป็น 5-6 มื้อแบบนี้ก็ได้ มันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าอาการไม่ดีของการที่กระเพาะอาหารมันทำงานช้าเนี่ยได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวจริงๆ เราก็อาจจะทานเป็นรูปแบบของพวกวิตามิน B พวกนี้ก็จะทำให้เรามีอาการคลื่นไส้ที่ลดลงได้นะคะ แล้วก็ให้เราพักผ่อนนอนหลับเยอะๆ อันนี้ค่ะ ก็จะช่วยในอาการเรื่องเกี่ยวกับคลื่นไส้ได้ แต่ถ้าคนแบบยังไงยังไงก็ไม่ได้ก็ถือซะว่าเราคิดซะว่าเฮ้ยลูกเรากินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือถ้าเรายิ่งช้าเรายิ่งมีอาการเยอะแสดงว่าระบบย่อยอาหารเรามันกำลังเผื่อแผ่ให้กับลูกของเราอยู่ แต่สำคัญคืออาหารการกินที่เรากินเข้าไปอะค่ะ ก็จะต้องให้มันเป็นอาหารการกินที่ดีด้วย ลูกเราจะได้รับสิ่งที่มันดีๆนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ สิ่งที่อาจจะไม่เคยเกิดแล้วก็เกิดก็คือการที่เราอาจจะมี ตะคริว มีเหน็บ มีชา เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะแร่ธาตุต่างๆที่เราเคยใช้อะเราไม่เคยต้องแบ่งใคร เราแบ่งแค่ตัวเราคนเดียวถูกไหมคะแต่พอเราเหมือนกับว่ามีน้องเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้แร่ธาตุต่างๆมันจะต้องเอาไปจุนเจือในตัวของทารกในครรภ์ด้วย มันก็เลยทำให้เหมือนกับพอความสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายเรามันไม่มีอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นเราเหน็บชาเราเป็นตะคริวง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง ดูในเรื่องเกี่ยวกับ ปริมาณของแร่ธาตุเราก็กินผักให้มันมากๆหน่อยเพื่อให้เรา แน่ใจว่าเราเนี่ยจะได้แร่ธาตุที่มันครบถ้วนแล้วก็เกิดความสมดุลของแร่ธาตุในตัวของเราแล้วก็ในตัวของทารกในครรภ์ด้วยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเลือดกำเดาที่อาจจะไหลเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงหรือว่า มันก็จะทำให้เหมือนกับหลอดเลือดต่างๆที่เราคือมันเหมือนกับเขาจะดึง ตัวทารกในครรภ์เนี่ยจะดึงหลายๆอย่างของเราไปรวมถึงโปรตีนด้วยถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงเนี่ยหลอดเลือดเล็กๆของเรามันก็จะเปราะง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะพอมันเปราะง่ายขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลือดกำเดาเรามันก็จะไหลแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังที่อาจจะเหี่ยวย่นถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงอีกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เราเน้นการกินโปรตีนด้วยแบบนี้ค่ะในช่วงที่เราตั้งครรภ์แบบนี้อาการพวกนี้มันก็จะดีขึ้นแล้วก็ อาการที่จะเจออีกก็คือปวดหลังแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนเราแบกอะไรเอาไว้อะค่ะตอนช่วงยิ่งช่วงอายุครรภ์แบบเยอะๆนะคะมันเหมือนเราแบกอะไรเอาไว้เพราะฉะนั้นอาการปวดหลังเนี่ยมาแน่ๆนะคะถ้าสมมุติว่าเราแบบโหไม่ไหวจริงๆก็ให้เรานั่งพักบ้างคือให้เราสมดุลกับมันนะคะเกี่ยวกับ ว่าเราจะยืนแค่ไหนนั่งแค่ไหนนอนแค่ไหนแบบนี้ค่ะแล้วก็หาเตียงที่มันอาจจะต้องแข็งๆหน่อยอย่าเตียงนิ่มเพราะว่าถ้าเตียงนิ่มอ่ะมันก็จะเหมือนแบบด้วยน้ำหนักที่มันกดลงไปอะค่ะ มันก็จะทำให้เหมือนกับ หลังเรามันเหมือนแอ่นตลอดเวลามันก็จะยิ่งปวดหลังหนักกว่าเดิมนะคะคราวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวจริงๆแล้วเราต้องกินยาการกินยาในช่วงที่เราตั้งครรภ์นะคะหรือจะกินอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เราอยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วก็เภสัชกรตลอดเลยเพราะว่าต้องเป็นเภสัชกรและคุณหมอที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะห้ามไว้ก่อนพอเขาจะรู้ว่าเราเหมือนกับห้ามดีกว่าไม่ห้ามแบบนี้ค่ะเพราะว่าการที่จะมานั่งอธิบายแต่ละคนแต่ละคนคุณหมอก็คนไข้เยอะเนาะบางทีก็อาจจะอธิบายให้เราเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดการห้ามไปเลยง่ายกว่าเพราะฉะนั้นให้เราอะค่ะเปิดใจแล้วก็หาข้อมูลอาจจะปรึกษาคุณหมอเภสัชกรที่มีความรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับการกินการ ดูแลตัวเองในช่วงตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าหลายๆอาหารเสริมก็ทานได้ถ้าเกิดเรากินจากอาหารหลักไม่พอจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าทุกตัวห้ามหมดอย่างนี้นะคะซึ่งถ้าสมมุติว่ามีคำถามอะไรที่เราอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ย ทักกันเข้ามาถามส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น inbox หรือว่าจะคอมเมนต์กันเข้ามาเผื่อเพื่อนๆที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่คนอื่นๆด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ แล้วก็กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะเภสัชกรคนนี้จะคอยตอบคำถามเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณแม่มือใหม่แล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยค่ะ อยากให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ